เอา สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ ทีมงานรวมใจนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าตูมครับวันนี้ มาไกลมาไกล โหลอกลึกเป็นเม็ดเลยครับ ก็มีรถ จากทีมงานช่อมะลิมาวิ่งร่วมด้วยครับ เราจะเป็น งานเหมาครับ จัดเต็มกล่องเลย แต่ก็ แบกหลวมครับ ไม่ได้แบก ไม่ได้เต็มเท่าไหร่ครับ เอา ไม่ได้เจอกันนานครับทีมงานรวมใจ น่าจะ เข้าท่าตูมครับ ก็ระยะก็ไกลพอสมควรครับ นี่ รถรอ ฟันตะปูด้วย กระจกราวไฟ SK 140 Super XM ครับ เครื่องมิตซูนะรุ่นนี้ รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ รถจากทีมงานช่อมะลิอีกคันครับ แสดงว่ารถดำนี่ น่าจะมีแต่ของช่อมะลินะครับมาวิ่งเนี่ย พอดีเป็นงานของทีมงานช่อมะลิครับเลยให้ รถขุดรวมใจมาช่วยคันหนึ่งครับ รวมใจก็น่าจะมี2คันนะรถขุด รุ่นน่าจะรุ่นเดียวกันแหละ ช่อมะลิก็2คันครับแคท โอ้โหเดิมๆครับ ชมรถเดิมๆหน่อย ไฮเทค โอ้ไวจัดครับ สุดยอดเลย ฟันก็แหลมด้วย โอ้โหดูครับ โอ้โหไวมาก เนี่ย สุดยอดเลย เร็วทันใจดีครับ แป๊บเดียวใกล้เต็มแล้ว อ๋อแบกหลวมโอ้รถนี้กระบะใหญ่นะเนี่ย กระบะยังใหญ่อ่ะ กี่คิวเนี่ย ยาวด้วยกระบะ ดูครับอย่างยาวอ่ะ ดินแข็งครับแข็งโป๊กเลย เมื่อวานก็ฝนตก เมื่อวานก็น่าจะหยุดเมื่อวานหยุดวันเดียวครับ วิ่งไม่ได้ครับ แฉะหมดอะตรงนี้เมื่อวานครับ วันนี้พอ วิ่งได้หน่อยแห้งแล้วครับดิน อีกหน่วยหนึ่งน่าจะขุดแถวเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้เลยย้าย แยกครับแยก <laughs> มาขุดอยู่ท่าตูมครับ โอ้ NPR 115 แรง สวัสดีครับ โอ้มาไกลเนาะ <laughs> แล้วช่องมะลิอยู่ฝั่งไหนครับนี่ ไกลไกลไหมครับจากนี้ไป3 กิโล โอ้ ไกลได้เนี่ย ก็ รถขุดช่องมะลิก็ อยู่ไกลครับเดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จเดี๋ยวจะ ลองเข้าไปดูอยู่ เห็นว่ามีช็อตเด็ดครับ <laughs> โอ้ไวมากเลย อ๋อ ไอคิว รอชมคันต่อไปครับ มาแล้วครับรถหล่อ คันนี้คือรถ ประจำทีมงานของรวมใจครับคันนี้ โรโบคอป โอ้หลอดไฟหายหนึ่งดวง หน้ารอหน้ารอ รถขุดเขาไวมากเลยอะ ดูครับ ดินแข็งก็ลุยสบายครับฟันตะปู เอา ยาวมา ผมตามกันมาติดๆเลยครับ เดก้า ระดับซับ ลุยครับ เดี๋ยวจบจากนี้ไปดูที่เทกันครับ ไปดูควันท่วมสักหน่อย โอ้ รถร่วม โอ้ไม่ใช่รถร่วมครับ รถประจำทีมงานนี่แหละ รถช่อมะลิเห็นมาวิ่งแค่ ประมาณ 3-4 คันนี่แหละของช่อมะลิครับ อันนี้คือรถของทีมงานเลย ประจำทีมงานครับ โอ้โหเดก้า มีแต่อีซูซุตัวเนี่ย โอ้ รถรวมใจมีแต่เดก้าเลยอะ โรโบคอปคันหนึ่งครับอีซูเช่นกัน โอ้โห ครอบครัวเดก้า รถหล่อรถหล่อ เอาเต็มเรียบร้อยครับ มา เอา ลั่นไหมลั่นไหม โอ้โห ควรจะลั่นหน้าดูเลยคันนี้ครับ สวัสดีครับ เต็มไวครับเต็มไว ว้าย นี่ เสียกล้าสั่งลุย เอ้เหมือนจะลั่นเหมือนจะลั่นแน่ เอายาวมาเลยลูกพี่ คู่กันเลย เสียงอะไรเสียงสายพานบ่ ราวไฟจัดทรงมาดูลงตัวมากเลยอะ ถ้าใส่ ราวไฟกันชนหน้า น่าจะดูแจ่มเลยอะ บังฝุ่นดูต่ำมากครับดู <laughs> แหวกแนวดีครับใส่ต่ำๆ โอ้โห เนี่ยไม่เหมือนใครครับ ดูบังฝุ่นคันนี้กับคันนี้ครับดูสูงกันต่างกันเยอะเลย เอา คันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายครับ ผมงาน9ไร่เห็นว่า ผม2ทีม3ทีมนี่แหละ ผม9ไร่ขึ้น3ชั้นครับ น่าจะอยู่กันยาวอยู่ครับ เอาลุยครับ เอา ครับก็ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปดูที่เทกันครับ